สวัสดีครับพี่นานา ท่านผู้ชมทั้งหลายครับผมวันนี้พบกันกับช่อง บ่าวดาวพาเลาะหรือว่าช่องพรานปลาเจ้าพระยาครับผมวันนี้ครับ ในรอบหลายเดือนครับพี่น้องมาทำบุญวัด พนัญเชิงวรวิหารครับพี่น้องเนื่องในวันมาฆบูชาครับ ก่อนที่ไปทำบุญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องพรานปลาเจ้าพระยานะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง ที่รับชมคลิปนี้นะครับพี่น้อง นี่ก็เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องมัน คนหลายอยู่นี่ครับผม มากับลูกสาวคนสวยครับพี่น้อง บรรยากาศ ยอด วันนี้วันมาฆะ คนหลาย แห่เทียน ทางเข้า โดนแล้วครับบ่ได้ ไปแต่วันนี้คนก็หลายแน่ครับพี่น้อง นี่ครับผม ทางเข้าองค์หลวงพ่อ นี่ครับ มาคุณนายไปหมดนี่ สวัสดียัง ไปถวายผ้าไตรพี่น้องมัน เฮ็ดแล้วงามพี่น้องมัน ถวายผ้าไตรเพิ่น โล่งครับวันนี้วะเพิ่นเฮ็ดใหม่วันนี้ทางเข้า สิงามกว่าเก่าบัดนี้ ต้องเข้าคิว คนหลายพี่น้อง
ทยอยเข้าไปเลยจ้ะทยอยเข้าไปนะจ๊ะ
หลวงพ่อพี่น้องครับ
เอาทางเดียวนะโยมเอาทางเดียวมากราบขอพรเรียบร้อยแล้วออก
โอ้บรรยากาศพี่น้อง นี่ครับ ออกมาข้างหลัง นี่ครับผมบรรยากาศ คุณทางเข้า ตัวนี้คือท่าน้ำครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้องนี่ สองสาวเขานั่งอยู่นี่ กำลังแอป
มันคนดังหน่วย
อนุสาวรีย์ต้นละล้านพี่น้อง มีทางออกด้านหลัง บรรยากาศสุดๆเลยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ไป ถวายน้ำมันตะเกียง ครับผมบรรยากาศ ชื่นมื่น วันอังคารพี่น้อง วันนี้วันเกิดของ มีพระประจำวันเกิด เติมน้ำมันตะเกียง อันนี้เด็กน้อยมาว่างใส่พี่น้อง อันนี้ก็คือทางลงพี่น้อง คนกำลังมากำลังสิขึ้นก็มี
เข้ามันเหยียบไปปุ๊บเกียร์เข้า
บรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้มากับฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย คนก็สิบ่หลายปานใด หาเบิ่งเสี่ยงโชคพี่น้อง เบิ่งโชคลาภไป มองจอดรถจอดลาก็หลายพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง บรรยากาศ
ก็45ค่ะ45มีเยอะเลย หาได้อะไรคะถามได้นะคะ ถามได้เลยค่ะแม่ค้าอยากขาย
อืม
เปิดดูนะคะหาเลขอะไรก็เปิดเอาเลยค่ะ
แข็งดังๆอะไรต่างๆ ไอ้นั่น มี
เดี๋ยวมันมีนี่มีหลายใบดูเลขมันจะไม่เหมือนกัน ถือไปก่อนเดี๋ยวก็แจกทีเดียว
ไปแล้ว
26ไม่เห็นมีเลย26มีไหมนะ
เอาเลย นี่ดึง
เอาเลขนี้เหรอ
713
อยู่ข้างล่าง ดึงเลยเหรอ
แม่ค้าดึงเลยใช่ไหม
อยู่ข้างล่างอ่ะ
942
26เหรอ 026
60อยู่ไหน60
2 26
526มีงามแล้วกัน126
มี60ไหมครับ นี่
760เอา60เลือกอะไร06 60
อ๋อนี่แหละเหลืออยู่ใบเดียวนี่
สองใบ
นี่พี่น้อง
824
เอาไปสามใบเลยฉันยังไม่ได้เลย
เอาจิจ๊ะ นี่พี่น้อง รวยรวยหมดนี้รวย
สองใบงามอะไรวะ
งวดวันที่ 1เลยพี่น้อง เอาไว้แล้วพี่น้อง
ไหนอ่ะ526
เสียงดวง
ดึงนี่เอาแล้วนี่ใช่ไหมแล้วแต่เจ้า ตามใจ
นี่พี่น้อง
สี่ใบ
4 ใบ ที่ไอ้ยิงให้ผมนะ รวยแท้บานพี่น้อง ได้แล้วได้แล้ว รวยรวยมัน
ไปไป
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ แพป่า โฮเทล บรรยากาศดีๆ จะมีป้ายบอกพี่น้อง หองามสำนักสมุนไพร วัดพนัญเชิง มาแล้วสาวๆมาแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเอาน้ำสมุนไพร
เดี๋ยวที่ ทำบุญ ออกมาก่อนเขาไปเอา
ไปให้อาหารปลา
ลงไหม
น้ำแห้งนี่หว่า โอ้บรรยากาศพี่น้อง ทางจะสั้นนะพี่น้อง วันนี้น้ำแห้งหลาย ปกติมันจะน้ำไม่ลดขนาดนี้เนี่ย โอ้ โอ้เหลือลูกสาว ก็ให้ใกล้ๆ ตาล โอ้คนสวยมานี่ โอ้เจ็ตสกีบานเลยพี่น้อง อืม ไอ้ตอนนั้นมันเป็นแม่น้ำ ไอ้เจ้าพระยาพี่น้อง เส้นนี้ก็เอิ้นแม่น้ำป่าสักครับพี่น้องนะ มันสิไหลลงไป กบกันนี่เขาเรียกว่าป้อมรามันครับพี่น้อง แม่นบ่ฮู้ เจ็ตสกีบานเลยพี่น้องเอ้ย เอาละครับพี่น้อง นี่ก็ มาฮอดถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเลยมื้อนี้ กินข้าย่างจนเมื่อยแล้วครับพี่น้องก็ มาฮอดแพปลาพี่น้องนี่ก็แพปลา นี่ครับผมบรรยากาศ มันสิมีเรือล่อง เล่นน้ำพี่น้อง มีเจ็ตสกีพร้อมพี่น้องเนี่ย เจ็ตสกีนักท่องเที่ยวนี่ครับ มื้อนี้เขาขี่เจ็ตสกีมา ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง พรานปลาเจ้าพระยาหรือว่า บ่าวดาวพาเลาะนะครับผมว่าสิไปทำบุญหม้องใดจั่งใดก็เดี๋ยวสิลงให้พี่ๆน้าๆเบิ่ง โอกาสนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ